สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องอะไรอะไรก็กิน เดี๋ยววันนี้เรามาในหัวข้อที่ว่า ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อื้อหือ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเจอคุณนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นใหม่ อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ มันมีความมั่นคงขึ้น เห็นไหม King of Pentacles คนคนนี้ดูดีนะคะ ดูเป็นคนที่ต่างฐานะและก็ต่างวัยกับคุณก็ได้ หรือต่างกันที่หน้าที่การงานนะ ถ้าถามถึงความสัมพันธ์เหมือนอยากที่จะเริ่มต้น แล้วก็อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ให้มันแบบ เติบโตมั่นคงนะคะ อยากที่จะ มีกันและกันนะคะ อยากที่จะเรียนรู้กันแบบนี้นะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องนิ่งกันกันแบบนี้นะ ไม่อยากที่จะห่าง ไม่อยากที่จะนิ่งนะ หรือว่าบางคนถ้าทะเลาะกันนะ เขาก็อยาก เขาก็ยังมีคุณอยู่ในความคิดนะคะ คุณยังเป็นคนสำคัญของเขานะ เนี่ย อยากที่จะให้คุณกับเขา ถ้าเป็นไปได้นะคะ เขาอยากที่จะแต่งงาน อยากที่จะอยู่กับคุณ อยากที่จะอยู่เคียงข้างกันและกันอ่ะนะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องโกรธกันนะ อยากมีกันและกันแบบนี้ อยากให้คุณกับเขาได้ประนีประนอมนะคะ หันมาแบบ หันมาพูดคุยกันดีๆ อยากอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ ไม่อยากให้คุณนิ่งแบบนี้นะ คนคนนี้อาจจะดูดีนะคะ อาจจะมีคนที่ใครๆให้การยอมรับเขาก็ได้ แต่ว่าดูจากหน้าไพ่เขาก็อยากที่จะชัดเจนกับคุณนะ ถ้าโสดนะคะ แต่ด้วยไพ่แบบคิงเหรียญไฮแฟนขึ้นแบบเนี้ยนะคะ ถ้าโสดก็อาจจะเป็นเหมือนพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะคะ อ่าส่วนมากจะจะไม่ค่อยโสดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเรามาดูเรามาดูถ้า เขาคนนั้นโสดแม่หมอว่าเขาก็อยากที่จะชัดเจนแล้วก็อยากที่จะแต่งงานนะ อยากที่จะทำให้มันถูกต้องนะคะ บางคนอาจจะแตกต่างกันที่เชื้อชาติศาสนาอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้มีคนให้การยอมรับนะคะ ใครๆก็เชื่อถือเขา หรือใครๆก็มองเขาเป็นแบบอย่างก็ได้ในองค์กรนะคะ เขาอาจจะเป็นที่ปรึกษาหรือว่าให้ความรู้ หรือว่าเป็นคนที่ใครๆก็มักที่จะขอความช่วยเหลือนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีมาก เป็นคนที่เมตตานะ ประนีประนอมก็ได้นะคะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับ คนที่เข้ามาในในความสัมพันธ์ของเขาอะ เป็นคนนิ่งๆ เหมือนเขาไม่อยากให้คุณนิ่งนะ คนคนนี้ ดูจากหน้าไพ่นะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะเติบโตแล้วก็ ข้อความของเขานะคะเขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณดูไม่ง้อเขานะคะคุณดูสามารถที่จะสร้างความมั่นคงหรือว่าสามารถที่จะเยียวยาตัวเองได้นะคะคุณดูมีธุรกิจเห็นไหมดอกมันเป็นเหรียญอะ ดูมีธุรกิจหรือดูมีเงินหรือดูมีความพร้อมที่สามารถ support นะคะไม่ว่าจะทางร่างกายหรือทางจิตใจตัวเองได้ บางคนเกษียณนะคะหรือบางคนมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ได้ ข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณแม่หมอว่าเขา ที่เขาต้องนิ่งนะคะแต่ว่าในใจของเขานะคะคุณ เขาก็ยังมั่นคงกับคุณนะก็ยังมีคุณนะคะ อยากจะเหมือนอยากพัฒนาเหมือนอยากเรียนรู้เหมือนอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะ เนี่ย คุณกับเขาน่าจะมีความแตกต่างกันนะคะอยู่ไกลจากกันก็ได้ นะมีความไม่เข้าใจกันนะมันสวนทางกับความคิดนะ ทะเลาะกันเป็นประจำก็ได้คนคนนี้นะคะอยากที่จะ ให้คุณกับเขาได้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะตอนนี้มันมันเหมือน ความสัมพันธ์นะคะมันอยู่ห่างไกลกันด้วยหรือว่ามันมีความแตกต่างนะคะบางทีแบบ ความคิดมันสวนทางกันนะคะต้องหันมาปรับจูนหรือว่า หันมาพูดคุยหรือว่าหันมาแบบปรองดองกันนะไม่อยากที่จะทะเลาะนะคะ อาจจะทะเลาะกันเรื่องความหึงหวงเป็นประจำก็ได้ในความสัมพันธ์อ่ะ นะมีใครบางคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะดูมีความเป็นผู้นำสูง อาจจะดูห้าวๆหรือว่าเป็นคนที่ทำงานกลางแจ้งหรือว่าเป็นคนที่ดูแบบ ลุกแบบเป็นผู้นำอ่ะนะ เป็นคนที่ลุยมากๆเลยคนคนนี้ชัดเจนในความคิดนะคะเป็นคนที่ เป็นความสัมพันธ์ที่เข้าเข้ามามากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องแบบ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จะต้องเลือกนะคะหรือว่าต้องตัดสินใจก็ได้เพราะว่ามี Chariot แล้วก็ Hierophant มานะ คนคนนี้อาจจะทำงานที่ต้องเดินทางเป็นประจำก็ได้งานของเขานะคะไม่ค่อยได้หยุดอยู่กับที่นะอาจจะต้องไปดูงานหรือว่าอาจจะต้องแบบ มีภารกิจนะคะที่จะต้องทำประมาณนี้นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะเขารู้สึกว่า อยากให้คุณเข้าใจความรู้สึกของเขามากกว่านี้นะอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีกันและกันได้เข้าใจกันส่วนมากจะแบบเหมือนอยากที่จะเริ่มต้นอ่ะอยากที่จะกลับมานะ อ่าเพราะว่าดูจากหน้าไพ่เหมือนห่างกันแบบ คือเหมือนแบบบางคนจบกันไปนานแล้วก็ได้หรือบางคนมีเรื่องหึงหวงกันนะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนิ่งนิ่งมากจนเกินไปนะคะหรือว่าไม่แสดงออกจนจนอีกฝ่ายนะคะไม่ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงประมาณเนี้ยนะ อืม แต่ถ้ามาดูข้อความจากเขาแม่หมอว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบ มีพร้อมแล้วก็ได้มันคิงเหรียญ The World ขนาดนี้นะคะ อาจจะมีธุรกิจบางคนอยู่ไกลถึงต่างประเทศก็ได้ Chariot นะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบท่องเที่ยวเป็นประจำนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะหยุดอยู่กับที่นะ สามารถที่จะ support ใครหลายๆคนได้นะคะ ดูแบบคิงเหรียญเก้าเหรียญ The World อย่างเงี้ยนะ ดูเป็นคนที่ดูดีและดูมีความมั่นใจมากๆนะคะ อืม อือหือ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณ เขารู้สึกว่าคุณแบบ คุณใจแข็งนะคะ คุณไม่สนไม่แคร์เขาเลยอ่ะ คุณตัดความสัมพันธ์นะ เหมือนคุณไม่มีเยื่อใยกับเขาเลยอ่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจบความสัมพันธ์หรืออยากตัดความสัมพันธ์ก็ได้ เขาอยากจะบอกว่าเหมือนเขายังยังมีคุณนะ เหมือนยังแบบยังอยากที่จะเจอคุณนะคะ ความรู้สึกที่เขามีในตอนนี้เขาเสียใจนะคะ ที่ความสัมพันธ์มัน ไม่สามารถที่จะพัฒนาหรือความสัมพันธ์มันคาราคาซัง หรือว่า ความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ คุณอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่าคุณไม่สนไม่แคร์นะ เนี่ยเขาอยากที่จะง้อนะคะ อยากที่จะเริ่มต้น ใหม่หรืออยากที่จะให้คุณกับเขาได้สร้างความสัมพันธ์หรือว่า ได้มีกันและกันแบบนี้นะ เหมือนตอนนี้เขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะประนีประนอมนะ เหมือนอยากที่จะให้คุณกับเขาได้หันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆ เห็นไหม Hierophant แล้วก็สามดาบอะมีเรื่องที่ ไม่พอใจกันนะคะ หรือมีเรื่องที่ ทำให้คุณกับเขาต้องแบบทะเลาะวิวาท หรือว่าคุณกับเขาเลือกที่จะเงียบนะคะ เลือกที่จะตัดกันไปนะ บางคนเริ่มใหม่แล้วนะคะ อืม หรือว่าเขาคิดว่าคุณไปเริ่มใหม่มันเป็นหนึ่งถ้วยอะ เห็นไหมเก้าเหรียญ คุณดูมั่นคงในตัวเองนะคะ คุณดูแบบ เหมือนตอนนี้นะคะ ถ้า ถ้าความสัมพันธ์มันคาราคาซัง หรือว่ามันเงียบ เขาบอกว่าเหมือนคุณแบบ อยากตัดเขานะคะ เหมือนคุณกำลังที่จะไปเริ่มใหม่ประมาณนี้เห็นไหมเดทคุณจบ อันนี้มันโอ้อันนี้มันเป็นเพจ Page of Cup เขาบอกว่า อยากให้คุณง้อเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ คุณดูดีแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลยนะ อืม เหมือนที่เขาต้องเงียบ เหมือนเขาที่เขาต้องนิ่ง เหมือนอยากให้คุณง้อ เนี่ยเขาอยากที่จะพูดคุยกับคุณนะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากที่จะติดต่อนะคะ คุณดูมีเสน่ห์นะ แล้วก็เก่งมากเลย Chariot แล้วก็หนึ่งไม้เท้า โอ้โห แสดงว่าคนคนนี้อยู่ไกลนะ อยู่ไกลจากคุณนะคะ แล้วก็อยากติดต่อคุณมากด้วย เนี่ยอยู่ไกล อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องมันต้องนิ่ง มันต้องเงียบ เหมือนเขาสนใจคุณมากๆเลย แสดงว่าบางคนเพิ่งเริ่มความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่าวันนี้เรามาดูข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะ แม่บอกว่าความรู้สึกของเขามันเป็นหนึ่งไม้เท้าอ่ะ เหมือนอยากพูดอยากคุยนะคะ อยากติดต่อ ยังส่องคุณในโซเชียลอยู่เลยนะ ในความสัมพันธ์นี้ เนี่ยเห็นไหมหนึ่งถ้วย เหมือนอยากกลับมาง้อคุณอะนะคะ อยากที่จะให้คุณกับเขาได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ได้มีเวลาแบบ บอกรักบอกคิดถึงกันแม่หมอว่าดูจากหน้าไพ่มันเหมือนแบบ มันเหมือนมีคนไกลด้วยนะ จะติดต่อคุณมานะคะ เหมือนส่งข้อความด้วยนะคะ หรือบางคนรอการติดต่อนะคะ จาก คือจาก จากเขาเรียกอะไรอ่ะ จากการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอการติดต่อบางคนแบบมีการทำวีซ่า มีการแบบ เดินทางอย่างเงี้ยนะเห็นไหม มันเป็นหนึ่งไม้เท้าแล้วก็หนึ่งถ้วย จะได้รับการติดต่อนะ หรือว่าบางคนรอ รอคนไกลนะคะ ทักมาอย่างเงี้ย มีโอกาสที่เขาจะทักมานะ อืม บางคนจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ บางคนแบบหาคู่ออนไลน์อย่างเงี้ยนะ มีโอกาสที่จะได้คู่นะคะ เป็นแบบเป็นชาวต่างชาติก็ได้ หรือเป็นคนที่ดูมีอายุนะ เป็นคนที่ดูมีอายุ ดูมีความมั่นใจในตัวเอง แต่เป็นคนที่แบบ นิ่งๆอ่ะนะคะ ดูมีเสน่ห์นะ คนเข้าหาเขาเยอะนะคะ อาจจะมีเรื่องการหึงหวงเข้ามานะ ถ้าแบบคบกับคนนี้เห็นไหม Hierophant สามดาบ เป็นคนใจดีอ่ะนะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ๆ เป็นคนที่ดูมีฐานะด้วย เห็นไหม ดูมีประสบการณ์สูง คิงเหรียญแล้วก็เดทเนี่ย แต่บางทีเขาจะนิ่งนะคะ คำพูดของเขาจะไม่หวานอ่ะนะ จะดูห้วนๆก็ได้นะคะ ทำให้คนที่เข้ามาน่ะ แบบ คือถ้าอยู่กับคนคนนี้ต้องมีความเข้าใจเขาจริงๆนะคะ ข้อความจากเขาวันนี้ โอ้หกถ้วย เขาคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณ อยากที่จะกลับมานะคะ คุณเป็นความอ่อนโยน คุณเป็นความสบายใจนะคะ หลังจากที่คุณกับเขาไม่ได้เจอกันนานนะ เขาก็ยังอยากที่จะ กลับมานะคะ สร้างความสัมพันธ์ อยากที่จะเจอคุณอีกครั้งนะ ไม่อยากที่จะให้ห่างไกลกันนะ ยังอยากที่จะเป็นมิตรภาพดีๆนะคะ สองเหรียญ เขายังตัดคุณไม่ได้นะ คุณยังมีเสน่ห์นะคะ คุณยังอยู่ในความคิดของเขาหกถ้วย แสดงว่า คนคนนี้อยากที่จะเจอคุณอีกครั้งนะ อยากที่จะติดต่อ อยากที่จะมีกันและกันนะคะ เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความผิดของเขา แต่เขาแบบเหมือนโทษคุณอะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ เนี่ยเขาบอกว่า เราต่างก็รู้ว่า เนี่ยเขาเหมือนเขารู้ตัวว่าเขาไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณประมาณเนี้ยเหมือนน้อยใจเลย เขาบอกว่าสิ่งต่างๆจะแบบจะเปลี่ยนแปลงไปจะแตกต่างออกไปนะ เนี่ยเขาบอกว่ามันยากนะแบบคุณไม่รู้หรอกว่าที่เขาต้องปล่อยคุณไปอ่ะมันยากแค่ไหนเขาบอก หลายสิ่งหลายอย่างนะคะเขาบอกว่ามันทำให้แบบเขาคิดถึงคุณนะ เนี่ยเขาบอกว่าแค่อยู่ใกล้ๆคุณมันก็ทำให้เขาแบบรู้สึกแบบ หลงเสน่ห์อะ เนี่ยถึงเวลาที่ฉันจะต้องดูแลตัวเองแล้วเขาบอก เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนคุณทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดอ่ะเขาเสียใจนะคะ เขาบอกว่าเขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย เขาบอกว่าเขามองหาคุณทุกที่เลย ฉันไม่สามารถให้คุณเข้าใกล้ฉันได้นะคะ อืม ฉันหวังว่าฉันจะปฏิบัติกับคุณดีขึ้น เนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เขาบอกว่าเขาต้องการคุณนะ เขาบอกว่าเขารู้สึกขอบคุณนะคะสำหรับบทเรียนนี้นะ ข้อความอะไรอีกที่เขาอยากบอกคุณนะคะ โอ้เขาอยากทำให้ถูกต้องนะคะ อยากทำให้ชัดเจน เนี่ยคุณดูดีนะคะ คุณอยู่ในสายตาเขา คุณอยู่ในความคิดของเขา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบมีความสามารถเก่งนะคะ ดูมีภาวะความเป็นผู้นำนะ หรือดูเป็นเจ้าของกิจการก็ได้ ดูมีความมั่นคงในในการงานหรือว่าในการใช้ชีวิตนะคะ เห็นไหมคุณก็ยังเป็นแบบ คนสำคัญของเขาอยู่นะคะ เนี่ย คุณยังคุณยังอยู่ในใจเขาอะนะคะ เหมือนเหมือน เหมือนเขายังชื่นชอบคุณอะเห็นไหมคุณดูมีเสน่ห์นะคะ คุณดูเก่งมากเลยนะ คุณดูไม่ยอมเขานะคะ คนคนนี้อาจจะมีความแตกต่างกับคุณนะ เนี่ยเขายังรู้สึกดีนะคะ ยังยังอยากที่จะเจอคุณ ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่เลยนะ เนี่ย clearly clarity เขายังอยากที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ ยังอยากเคลียร์ ยังอยากที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกัน หรือว่าเขายังโฟกัสนะคะ เขายังมองแค่คุณอยู่เลยนะ เนี่ย คุณมีพลังงานที่ดีมากนะคะ มีพลังงานที่บวกอะมีพลังงานที่แบบ อยู่ด้วยแล้วมีความแบบอบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยแล้วมีความสบายใจนะ เนี่ยอยากสร้างความมั่นคงนะคะ อยากที่จะให้คุณรับรู้นะคะ อยากที่จะแต่งงานแล้วว่าสร้างครอบครัวกับคุณนั่นแหละนะคะ อยากที่จะมีลูกกับคุณนะ เนี่ยคุณเป็นความทรงจำนะคะ คุณเป็นสิ่งดีๆ ที่เขาไม่เคยลืมเลย มันเป็น memory อะ แสดงว่ามีคนเก่าๆนะคะ คิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่แบบรับรู้นะคะ หรือว่าเข้าใจนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คอยรักคอยให้ความห่วงใยนะคะ กับคนที่แบบ เคยช่วยเหลือคุณก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบมี อยู่ด้วยแล้วมีความสุขนะคะ cleansing เห็นไหมอยากที่จะชัดเจน อยากที่จะมีคุณนะคะ ไม่อยากให้คุณกับเขาต้องจบกันนะ อยากที่จะเคลียร์อะไรหลาย ๆ อย่างก็ได้ในความสัมพันธ์นะคะ อืมไม่อยากให้คุณด่วนตัดสินใจนะคะ หรือไม่อยากให้คุณแบบว่าตัดเขาอะ เนี่ย ความสัมพันธ์นี้นะคะเขายังรู้สึกดีนะ เขายังมีคุณนะคะ ที่เขาต้องเงียบที่เขาต้องนิ่งหายไปอะแต่ว่าความรู้สึกของเขาเขายังแบบ ยังมีคุณนะเนี่ยเขายังคิดถึงคุณตลอด เขายังโฟกัสนะคะเขายังต้องการคุณเขายังอยากมีแค่คุณอะไม่อยากที่จะให้คุณกับเขาต้องแบบ ต้องห่างไกลกันหรือว่าไม่อยากให้คุณกับเขาต้องแบบ ต้องนิ่งนะคะ หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องจบกันอย่างเงี้ยเขายังโฟกัสนะ มันก็ยังอยากมีคุณอยู่เลยนะคะ คนคนนี้นะ อืม คุณคือคนที่ใช่ของเขามากๆเลยนะ ข้อความของเขาที่มีกับคุณอีก โอ้โห เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คุณคิดมากนะคะ ไม่อยากให้คุณกังวลจนเกินเหตุ เนี่ย เขายังอยากเจอคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ต่างวัยกับคุณก็ได้ หรือบางคนมีผมสีทอง หรือว่าชอบทำสีผมก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนผมขาวแล้วนะ บลอนด์เห็นไหม บลอนด์ หรือว่าบางคน white hair แล้วนะคะ หรือว่าแสดงว่าบางคนมีความแตกต่างกับคุณมากนะ มีอายุที่แตกต่างกันก็ได้ แครอท โอ้โห อยากให้คุณเปิดใจนะคะ อยากให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขานะคะ เห็นไหม อืม ไม่อยากให้คุณรีบตัดสินใจนะคะ เนี่ย อยากให้คุณกับเขาได้มาเริ่มต้นกันใหม่นะ มีอะไรแบบ มีอะไรใหม่ๆทำด้วยกันนะคะ ไม่อยากให้คุณแบบ คืออยากให้คุณเปลี่ยนแปลงความคิดอะ อยากมาเริ่มต้นกันใหม่ เปลี่ยนแปลงกันใหม่ หรือว่าทำสิ่งดีๆร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนไม่อยากให้ทะเลาะกันแล้ว เหมือนเขาขอโอกาสนะ New Home แสดงว่าบางคนจะได้ย้ายบ้านใหม่นะคะ หรือจะได้เปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆก็ได้ หรือคน คนที่แบบ คนที่ดูมีอายุนะคะ จะเข้ามาในความสัมพันธ์เหมือน เหมือนมีคนเข้ามาขอโอกาสคุณนะ เนี่ยเห็นไหม คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆนะคะ คนที่เคยมีปัญหา คนที่เคยมีเรื่องบาดหมางใจกันก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเหมือนบางคนมันยังไม่ขาดกันอะมีปัญหาคาราคาซังกันก็ได้ มันเป็นปมอะ แสดงว่าเคยเจอกันนะคะ หรือว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ ที่เขายังตัดไม่ขาดก็ได้ หรือในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย นะคะ ทะเลาะกันแล้วก็เขาอยากที่จะมาง้อก็ได้นะ เหมือนเขายังตัดคุณไม่ได้อะนะ เนี่ยอยากที่จะให้แบบให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ อยากที่จะให้คุณเคลียร์หรืออยากที่จะให้คุณกับเขาได้เข้าใจกันให้มากกว่านี้ก็ได้นะคะ คนคนนี้ดูมีตำแหน่งนะ ดูมี power นะ เปิดใจนะคะ เปิดโอกาสนะคะ ให้กับเขาหรือว่าให้คุณลอง <coughs> คือมันจะมีอะไรใหม่ๆนะคะ นิวอ่ะ มันจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ เหมือนคนคนนี้แบบไม่อยากให้คุณปฏิเสธเขาอ่ะ อยากให้ลองคบลองคุยกันได้ไหมนะ เนี่ยเห็นไหม เขายังตัดคุณไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้นะ อยากที่จะมีกันและกันแบบนี้เลยเห็นไหมเถาวัลย์มันพันไว้มันแบบไม่อยากปล่อยคุณเลยนะคะ อืมอยากมีกันแบบอยากมีกันและกันแบบนี้ตลอดไปเลยเห็นไหมเถาวัลย์แบบเกาะเกี่ยวแบบแน่นมากเลย เนี่ยเขาก็รู้สึกผิดรู้สึกเสียใจนะคะรู้สึกว่าแบบ ทำยังไงดีเขารู้สึกว่าตัวเองงี่เง่ามากเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคุณคือคนที่ใช่นะคะ คุณคือคนที่ใช่คือคนที่เขารู้สึกว่ามันเป็นกุญแจอะ คุณมาเปิดประตูหัวใจเขานะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมบางคนที่ทะเลาะกันหรือว่ามีความไม่เข้าใจกันเห็นไหมจะได้ปรับความเข้าใจอ่ะจะพบทางออกนะคะ อืม เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะมีคนที่คอยต่อต้านหรือมีคนที่คอยแบบ คือเหมือนเขากลัวในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ เนี่ย เหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรอะในความสัมพันธ์นี้มันต้องระมัดระวังนะคะเหมือนเขากลัวสูญเสียอะไรหลายๆอย่างนะ เนี่ยเขาบอกว่ามันมีมันมีบางคนที่แบบ เหมือนไพ่มาเตือนเลยเขาบอกว่ามันจะมีบางคนที่เข้ามาแบบ แบบคนคนนี้มีมันไม่จริงจังนะไม่จริงใจกับคุณนะประมาณเนี้ยอืม เขาไม่จริงใจกับคุณนะเหมือนไพ่เตือนเลยอะ เนี่ยมันมีเรื่องที่คุณต้องระวังนะคะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เข้ามาแต่แต่เขาบอกว่าเราเราต้องระวังอ่ะมันมีคนที่แบบไม่ได้จริงใจกับเราอ่ะ มันเป็นฉลามมันเป็นขวานอ่ะนะคะมีคนที่คอยต่อต้านหรือมีคนที่คอยแบบ เรียกอะไร ไม่ได้ให้ความจริงใจกับคุณอ่ะเออมันเหมือนไพ่แบบมาเตือนด้วยนะคะ อือ เขาบอกว่าเขาต้องการความมั่นคงนะคะต้องการความชัดเจนกับคุณก็ได้แต่ในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่ามันยากมากๆเลยแต่เขาก็ยังอยากที่จะ มีกันและกันอะอยากที่จะสู้ในความสัมพันธ์นะ เนี่ยอยากที่จะมีเวลานะคะอยู่ด้วยกันแล้วก็ เนี่ย ได้เปิดใจคุยกันได้เรียนรู้กันอะนะคะ เห็นไหมบางคนอยากที่จะสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะคะ แต่ในความสัมพันธ์นี้บางทีเราก็ต้องระมัดระวังนะ มันจะมีเหมือนมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ หรือในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีคนที่คอยต่อต้านในความสัมพันธ์ มีคนที่แบบเหมือนไม่เห็นด้วยในความสัมพันธ์นะ ค่ะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบการอ่านไพ่แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ